ทุกท่านพร้อมไหมครับ ทดสอบครับ หนึ่ง สอง สามครับทดสอบครับ เสียงไมค์อาจจะหอนนิดนึงนะฮะ ทุกท่านพร้อมนะครับ ครับ เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผู้สนับสนุนพรรคและสมาชิกพรรคประชาชนที่รักทุกท่านครับ ในช่วงระยะเวลาห้าวันที่ผ่านมานี้เป็นช่วงระยะเวลาแห่งความไม่แน่นอนและจากกระแสข่าวเมื่อวานนะครับที่มีกระแสข่าวในเรื่องของการยุบสภา ซึ่งต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงว่าจนถึงในปัจจุบัน ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงอย่างเป็นทางการหรือได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ จากทางฝั่งของพรรคเพื่อไทย ว่ามีการทูลเกล้าเสนอการยุบสภาแล้วหรือไม่อย่างไร ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชน วันนี้มาพร้อมกับผู้บริหารของพรรคบางส่วน ที่เราได้มีการประชุม กันเมื่อเช้านี้ นะครับ ถึงข้อสรุปว่าพรรคประชาชนจะตัดสินใจอย่างไร สถานการณ์ ทุกท่านครับนับตั้งแต่กรณีการเผยแพร่คลิปเสียงการสนทนา ระหว่าง อดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร และฮุนเซน พรรคประชาชนยืนยันมาโดยตลอดว่า ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ ก็คือการคืนอำนาจให้กับประชาชน ตัดสินใจกำหนดอนาคตของประเทศ ผ่านการยุบสภาเพื่อเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง เพื่อให้เรามีรัฐบาลใหม่ที่มีความชอบธรรม มีเสถียรภาพและมีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาสำคัญให้กับประชาชน ทางด้านการเมือง สังคมและความมั่นคง แต่กระทั่งจนถึงวันนี้ครับรัฐบาลผู้มีอำนาจในการยุบสภา กลับยังไม่ให้ความชัดเจน กลับยังไม่ตอบสนอง และยังมีความพยายามที่จะอยู่ในอำนาจให้นานที่สุด โดยไม่สำนึก ถึงความล้มเหลวในการบริหารประเทศของตนเอง รวมทั้งไม่ตระหนักว่าประชาชนส่วนใหญ่ มิอาจมอบความไว้วางใจให้แก่รัฐบาลนี้ ได้อีกต่อไป หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้คุณแทนทองชินวัตรพ้นจากตำแหน่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา พรรคประชาชนจึงเห็นว่า หากพรรค งดออกเสียง การให้ความเห็นชอบ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ อาจเกิดสถานการณ์ ที่ไม่มีผู้ใด ได้เสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่ง ของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง อาจเกิดความเสี่ยง ที่จะทำให้เกิดการไหลไปรวมตัวกัน พรรคร่วมรัฐบาลชุดเดิม ที่ได้บริหารประเทศอย่างล้มเหลวมาตลอดสองปีที่ผ่านมา รวมทั้งเสี่ยงต่อการเปิดทาง ให้หัวหน้าคณะปฏิวัติรัฐประหาร ตลอดห้าวันที่ผ่านมานี้หลังจากได้มีการพูดคุย กับพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชนได้พิจารณาอย่างละเอียดถึงความเข้าใจ ของ สองพรรคต่อเงื่อนไข ของพรรคประชาชน และกลไกในการควบคุมให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ต้องรักษาสัญญาตามเงื่อนไขดังกล่าว ประกอบกับกระบวนการรับฟังเสียงของสมาชิกพรรค คณะทำงานพรรคทั่วประเทศ ผู้แทนราษฎรของพรรค อย่างละเอียดรอบคอบแล้ว วันนี้คณะกรรมการบริหารของพรรคจึงได้ประชุมและมีมติว่า หากมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ พรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบ แก่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย โดย พรรคภูมิใจไทย จะต้อง ยอม ตกลงเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อให้มีการจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่สองในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่า ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จำเป็น จะต้องมีการออกเสียงประชามติ ก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่สาม ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่จำเป็นจะต้องมีการออกเสียงประชามติ ก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก นั้น คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ พรรคประชาชน และพรรคภูมิใจไทย จะต้องเร่งผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมเพื่อกำหนดให้มีการกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง ให้แล้วเสร็จในวาระของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้โดยเร็ว ข้อที่สี่ เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือนจริง พรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่ดำเนินการใดๆเพื่อทำให้ตนเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ข้อที่ห้า พรรคประชาชนยืนยันจะดำรงตัวเองอยู่ในสถานะพรรคฝ่ายค้านต่อไป โดยทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี มติของคณะกรรมการบริหารพรรคประชาชนดังกล่าวจะมีผลก็ต่อเมื่อ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ลงนามในข้อตกลงร่วมกันนี้ และมีถ้อยแถลงต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ สุดท้ายในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชน ผมขอยืนยันต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของพวกเรา ไม่ได้ตัดสินใจ โดยใช้ ข้อคิดเห็นหรือในเรื่องของความนิยมผลประโยชน์ของพรรคประชาชนเป็นตัวตั้ง พวกเราตัดสินใจโดยมีเป้าหมาย เพื่อจะนำพาประเทศไปสู่ทางออก ตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ป้องกันอำนาจนอกระบบเข้าแทรกแซง ปลดล็อกการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ จบการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในส่วนของมติ ของคณะผู้บริหารพรรคประชาชนต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เชิญสื่อมวลชนตั้งคำถามได้เลยครับ
เมื่อวานนี้ที่บอกว่าจะมีการรับฟังความคิดเห็นของส่วนของสมาชิกอะค่ะพอตอนนี้พอจะเปิดเผยได้ไหมคะว่าความคิดเห็นของสมาชิกพรรคอะค่ะที่เข้าไปในระบบออนไลน์ แล้วก็ความคิดเห็นของสสในพรรคจากการที่ประชุมเนี่ยทิศทางยังเป็นทางเดียวกันจริงไหมหรือว่าเออมันมีเหตุผลสำรองอะไรที่ยังเอ่อเป็นเหตุผลหนึ่งในการเลือกคุณอนุทินนะคะ
การรับฟังความคิดเห็นสมาชิกปิดระบบไปเมื่อเที่ยงคืนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับมีผู้ตอบเข้ามา สองหมื่นห้าพัน คน นะครับแล้วก็ผมยืนยันว่าทุกๆองค์คาพยพของพรรค ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับรวมถึงคณะทำงานเครือข่ายของพรรคที่กระจายตัวทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศ แล้วก็รวมถึงพนักงานของพรรคด้วย นะครับหลังจากผ่านกระบวนการในการถกเถียงอภิปรายแลกเปลี่ยนกันอย่างรอบด้าน ทุกๆองค์คาพยพของพรรคมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ว่าเราจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้อำนาจในสภาของพวกเราที่มีอยู่ผ่านสสทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนสี่สิบสามเสียงนะครับในการหาทางออกให้กับประเทศโดยการกำกับทิศทางเดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่ โดยเร็วภายใต้กรอบระยะเวลาที่เหมาะสมและเปิดประตูสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับ ดังนั้น เเมื่อมีเป้าหมายแบบเดียวกันที่เห็นทางออกของประชาชนและของประเทศเป็นตัวตั้ง นะครับก็จึงทำให้พวกเราได้ข้อสรุปในทิศทางเดียวกันตามมติของผู้บริหารพรรคที่ผมได้แถลงไปก่อนหน้านี้ครับ
ก่อนหน้านี้พูดนะคะว่าจะสามารถโหวตนายกได้เพราะว่าล่าสุดนะคะพรรคเพื่อไทยก็ มีการยื่นยุบสภาไปแล้วทำให้การโหวตนายกล่าสุดก็ไม่เกิดโอกาส
ครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปก่อนการแถลงข่าวนะครับว่าณเวลานี้สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเชื่อข่าวสารอย่างเป็นทางการจากผู้มีอำนาจตัวจริง และตอนนี้เกิดการปล่อยข่าว นะครับจากหลายส่วนที่ทำให้เกิดสถานการณ์ความไม่แน่นอน ผมและผู้บริหารพรรคตัดสินใจอยู่บนข้อมูลข้อเท็จจริง คนที่มีอำนาจนะครับในการที่จะทูลเกล้ายุบสภาจริงๆก็ต้องเป็นคุณภูมิธรรม และในขณะเดียวกัน สิ่งที่พรรคประชาชนจำเป็นต้องทำณตอนนี้นะก็คือที่ได้นำเรียนว่าเราต้องการหาทางออกให้กับประเท ศ นะครับในกรณีที่จะมีการทูลเกล้าเพื่อเสนอให้มีการยุบสภาหรือไม่ยุบสภาอย่างไรก็ต้องไปถามที่ทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ นะครับส่วนถ้ามีการทูลเกล้าไปแล้วนะครับแล้วจะเกิดสถานการณ์อย่างไรต่อผมเชื่อว่าก็ต้องไปถามที่ทางประธานรัฐสภา นะครับว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรรวมถึงถามทางพรรคภูมิใจไทยด้วยเช่นกันว่าจากเงื่อนไขที่ผมได้แถลงไปแล้วทางพรรคภูมิใจไทยตอบรับตามเงื่อนไขนี้หรือไม่
มันทำให้มีความกังวลเรื่องของการอำนาจที่ทราบว่าสามารถทำได้ใช่ไหมคะตรงนี้มันจะทำให้เวลาของตรงนี้ด้วย
สิ่งที่ผมและพรรคประชาชนได้ยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่านายกรักษาการมีอำนาจในการทำนะครับส่วนตกลงแล้วนะครับ ทางพรรคเพื่อไทยจะทำหรือไม่อย่างไรก็ต้องไปถามที่ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเป็นคนทำเอง
มีการแจ้งมีการแจ้งคุณอนุทินก่อนหน้านี้บ้างหรือยังคะแล้วก็การเตรียมโต๊ะไว้ที่จะมีการลงนามอันนี้คือมีการเตรียมสำรองไว้กับทางสสด้วยหรือเปล่า
ต้องบอกว่าการหารืออย่างเป็นทางการจนได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการเพิ่งเกิดขึ้นผ่านการประชุมผู้บริหารพรรค นะครับช่วงเมื่อค่ำเมื่อคืนรวมถึงเมื่อเช้านี้นะครับเพื่อที่จะกลั่นกรองสถานการณ์ล่าสุดก่อนที่จะมีการตัดสินใจ นะครับส่วนโต๊ะที่ได้ตั้งไว้ก็ยังไม่ได้มีการลงนามแต่อย่างใด นะครับก็จะเป็นทางผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคที่จะเป็นการลงนามฝ่ายหนึ่งก่อน ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ตามที่ผมได้แถลงไปนะครับว่าเงื่อนไขทั้งห้าข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับทางพรรคภูมิใจไทยยอมรับหรือไม่ คุณอนุทินก็ต้องลงนามอีกฝั่งหนึ่งพร้อมกับแถลงต่อสาธารณชนด้วยครับ
ก่อนหน้านี้คุณอนุทินเคยบอกว่าทางเลือกที่ดีคือภูมิใจไทยแก้น้อยกว่าเพื่อไทย
เราไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของว่าทางเลือกไหนที่ดีกว่ากันนะครับแต่เราตัดสินใจบนทางออกของประเทศแล้วก็ตัดสินใจบนพื้นฐานว่า หลักประกันที่จะทำให้พวกเรามั่นใจ ในการกำกับว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเป็นรัฐบาลที่มุ่งหน้าสู่การยุบสภานะครับแล้วก็จะทำประชามติเพื่อเปิดช่องให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับอะไรที่จะทำให้เรามีหลักประกันในการมั่นใจในการเดินไปสู่จุดนั้นซึ่งถ้าประเมินตามข้อเท็จจริง นะครับ พรรคภูมิใจไทยเป็น พรรคการเมืองที่ทำให้พวกเรานะครับมองเห็นตามหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ทำให้พรรคประชาชนใช้เสียงของสสในสภาในส่วนที่เรามีเสียงข้างมากกว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้านสามารถกำกับทิศทางของรัฐบาลเพื่อมุ่งหน้าสู่จุดนั้นครับ
แม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะ อันนี้ก็คือพฤติกรรมของภูมิใจไทยในอดีตเคยถูกตั้งฉายาว่าภูมิใจเก่าแก้รัฐธรรมนูญค่ะไม่ทราบว่าพรรคกำลังประเมินว่าโอกาสที่จะมีการแก้ไข
ก็ข้อเท็จจริงส่วนนั้นเราเองก็นำมาพิจารณาอย่างรอบด้านแล้วเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนว่า ทั้งสองฝ่ายณตอนนี้ได้มีประวัติที่ผ่านมาในเรื่องของการกระทำที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็น นะครับว่ามีประวัติในการใช้อำนาจที่ตัวเองเข้าสู่อำนาจไปทำอะไรที่ไม่ได้เป็นผลประโยชน์หรือเป็นทางออกของประเทศบ้างนะครับแต่อย่างที่ผมได้นำเรียนว่าในสถานการณ์ณตอนนี้ถ้าเราเห็นตรงกัน นะครับว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดก็คือการเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง ไปพร้อมๆกับการเปิดประตูสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คำถามก็คือการที่พรรคประชาชนอยู่เฉยหรือไม่เลือกผู้ใดณตอนนี้ไม่สามารถที่จะนำไปสู่จุดนั้นได้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงที่พวกเรามี สามารถที่จะกำกับทิศทางให้เดินไปสู่จุดนั้นได้ซึ่งมีความเสี่ยงที่พวกเราได้ประเมินมาอย่างรอบคอบและรอบด้านแล้ว นะครับและการตัดสินใจในครั้งนี้ผมเชื่อว่าทุกทุกคนมองออกว่าไม่ได้เป็นการตัดสินใจ เพื่อคะแนนความนิยมของพรรคประชาชนเองมีความเสี่ยงที่พรรคประชาชนจะสูญเสียคะแนนความนิยมนะครับแต่เราตัดสินใจครั้งนี้เพื่อที่จะสร้างทางออกให้กับประเทศจริงๆครับ
ในเงื่อนไขข้อสี่นะครับที่ห้ามไม่ให้พรรคภูมิใจไทยตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากใช้วิธีไหนในการห้ามเขาอะ
อะไรคือความมั่นใจอะคะว่า
การที่เราเขียนเป็นหลักประกันนะครับในเงื่อนไขครั้งนี้เป็นสิ่งที่ ทำให้พรรคภูมิใจไทย ต้องมีต้นทุนสูงที่สุดถ้าคุณจะตระบัดสัตย์ต่อประชาชนอีกหนึ่งครั้ง นะครับผมเชื่อว่าที่ผ่านมา สิ่งที่ประชาชนคนไทยได้ลงโทษต่อพรรคการเมืองที่ตระบัดสัตย์เราก็เห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับเพราะนั้นหน้าที่ของพวกเราณตอนนี้ในทางปฏิบัติ นะครับเราก็จะพยายามกำกับ นะครับให้ทางพรรคภูมิใจไทยถ้าคุณอนุทินลงนามและมีการแถลงเนี่ย เดินหน้าไปสู่การยุบสภาแล้วก็จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะแต่ในขณะเดียวกัน ถ้อยคำลายลักษณ์อักษรที่ปรากฏอยู่ในเงื่อนไขตรงนี้ผมเข้าใจดีว่าในทางปฏิบัติอาจจะบิดพลิ้วได้แต่ถ้ามีการบิดพลิ้วขึ้นมาก็ถือว่านี่เป็นต้นทุน ที่เขาจะต้องแลกมาครับ
ระยะเวลาเหมือนกันค่ะ อย่างที่พี่กิ๊กบอกไปว่าให้เป็นนายกรัฐมนตรีในระยะสี่เดือน แต่ว่าถ้าหากมันมีการวิเคราะห์กันอีกมันเกินอยู่อย่างนั้นแน่นอนอะไรจะการันตีเราได้ว่าถ้าคุณอนุทินเป็นนายกจะได้แค่สี่เดือน และถ้าเกินสี่เดือนจะทำยังไง
เรื่องของกรอบระยะเวลาภายในสี่เดือนเนี่ย ผมเชื่อว่าสาธารณชนและก็พ่อแม่พี่น้องประชาชน สามารถที่จะมองเห็นได้ร่วมกันในฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้เพียงแค่การวิเคราะห์ประเมินกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับเราประเมินตามข้อเท็จจริงในปัจจุบันเป็นหลักส่วนในอนาคตฉากทัศน์สถานการณ์ต่างๆเราประเมินความเสี่ยงมาประกอบเช่นเดียวกัน นะครับถามว่าภายในสี่เดือน จะเป็นตามกรอบภายในสี่เดือนหรือไม่พรรคประชาชนมีหน้าที่ ที่จะใช้เสียงของเราที่มีที่มีในการกำกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยให้เดินไปสู่จุดนั้น นะครับแต่ถ้ามีสถานการณ์ในอนาคตนะครับตามความเหมาะสมที่เกิดขึ้น นะครับอย่างเช่นถ้าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับอาจจะมีการบวกลบนิดหน่อยนะครับที่ต้องผ่านในเรื่องของการเปิดช่องสองห้าหกก่อนนะครับในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยว่าทำประชามติ เพียงแค่สองครั้งนะครับสิ่งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเหตุผลที่เราสามารถให้ต่อสาธารณชนได้เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เช่นเดียวกันแต่ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องยึดหลักข้อตกลงและกรอบระยะเวลาสี่เดือนเป็นตัวตั้งสำคัญที่สุดครับ
นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะยืดหยุ่นเวลาบวกลบสี่เดือนนี้ได้ไหมคะ
ในทางปฏิบัตินะครับมีความเป็นไปได้แต่อย่างที่ผมได้นำเรียนว่าตอนนี้ต้องยึดตามข้อตกลงเป็นตัวตั้ง ยึดตามข้อตกลงเป็นตัวตั้งนะครับและก็การให้เหตุผลต่อสาธารณชนในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่การให้เหตุผลและการสื่อสารของพวกเราแล้วก็เหตุผลครับ
มีบางคนตั้งคำถามว่าพรรคประชาชนรีบตัดสินใจเร็วเกินไปหรือเปล่าครับทำไมไม่รอถึงสิบกันยายนให้ศาลชี้ชัดเจนถึงเรื่องประชามติก่อนถึงจะตัดสินใจโหวตไปครับ
ก็เราได้รับฟังข้อคิดเห็นในส่วนข้อกังวลนั้นนะครับจนออกมาเป็นเงื่อนไขห้าข้อ ที่ได้มีการ แตกเงื่อนไขออกมาเป็นในส่วนของการที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาว่าให้ทำประชามติสองหรือสามครั้ง นะครับตามเงื่อนไขที่ผมได้แถลงไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
เอกสารลงนามครับที่ส่งครับ
ยังอยู่บนโต๊ะนี้อยู่เลยครับยังไม่ได้ส่ง เอ่อ ผม ยังไม่ได้ลงนามนะครับ ส่วนส่วนการหารือนะครับพูดคุยกันเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นกระบวนการปกติ นะครับส่วนยึดอย่างเป็นทางการเนี่ยนี้ยืนยันนะฮะว่าต้นฉบับหรือคู่ฉบับที่ยังไม่มีการลงนามเนี่ยยังอยู่บนโต๊ะแถลงข่าวตรงนี้อยู่เลยครับ
ท่านครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่า กระบวนการทั้งหมดนำไปสู่การยุบสภาเนี่ยทางพรรคประชาชนตอนนี้ถือว่าพร้อมที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับทุกพรรคการเมืองต้องพร้อม เลือกตั้งได้ทุกๆวันนะครับเราต้องพร้อมที่จะนำเสนอนโยบายหรือทางออกของประเทศได้ตลอดเวลา นะครับ
การตัดสินใจเลือกภูมิใจไทยในวันนี้ไม่ใช่เป็นเกมในการบีบให้เพื่อไทยทำการยุบสภา
จริงๆไม่ไม่อยากมองว่าเป็นเกมทางการเมืองเดินหน้าบีบใคร นะครับแต่ผมเชื่อว่าผมได้พูดไปอย่างชัดเจนแล้วว่าทางออกที่พรรคประชาชนมองเห็นว่าเป็นทางออกของประเทศก็คือการกำกับทิศทางให้เดินหน้าสู่การเลือกตั้งโดยเร็วไปพร้อมๆกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับส่วนแต่ละพรรคการเมืองจะออกมาแถลงข่าวอย่างไร นะก็เป็นสิ่งที่แต่ละพรรคการเมืองก็จะออกมา ให้ข่าวแบบนั้น
เรียนอีกนิดนึงว่าก่อนแถลงข่าววันนี้ไม่ได้มีการหารือกับแกนนำของภูมิใจไทยมาก่อน รับทราบพร้อมกันทุกฝ่ายก่อนที่จะหารือหรือเปล่า
เอาเฉพาะตัวผมในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็ผู้บริหารของพรรคที่มีการประชุมกันก็ไม่ได้มีการเข้าไปเจอนะครับ แบบประชุมกันอย่างเป็นทางการ นะครับส่วนการหารือการยกหางคุยกันจริงคุยกับทุกฝ่ายนอกรอบโดยที่ตัวผมเองไม่ได้เป็นการพูดคุยโดยตรงนะก็ยืนยันว่าการแถลงในวันนี้เนี่ยเป็นการรับทราบพร้อมกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับแล้วก็เอกสารการลงนามยังไม่มีการลงนามแต่อย่างใด
ถ้าพรรคภูมิใจไทยลงนามเสร็จแล้วครับกระบวนการโหวตเนี่ยจะเริ่มได้ภายในวันไหนครับ
ในเรื่องของกระบวนการการโหวตนะครับเดี๋ยวยังไงผมอาจจะให้ทางประธานวิปนะครับได้ชี้แจงกระบวนการในสภา
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับกระบวนการการลงมติเรื่องนายกรัฐมนตรีนะครับในเวลา สิบโมงตรงวันนี้นะครับท่านรองประธานฉลาดผาช่วงเนี่ยก็ได้ ส่งข้อความนัดหมายมาตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงสายๆนะครับว่า สิบนาฬิกาวันนี้เนี่ยจะมีการนัดวิปสองฝ่ายนะครับในการหารือถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งตามข้อบังคับแล้วเนี่ยหากมีการบรรจุระเบียบวาระเพิ่มเติมในวันนี้เนี่ยจะสามารถ ลงมตินายกรัฐมนตรีได้เร็วที่สุดคือวันศุกร์ครับตามข้อบังคับครับก็ต้องต้องบรรจุระเบียบวาระเพิ่มเติมภายในวันนี้ครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
อะไรคือความเสี่ยงสูงสุดของประชาชนในการตัดสินใจ
ความเสี่ยงสูงสุดของประชาชนก็คือการบิดพลิ้วไม่ดำเนินการตามข้อตกลงนะครับซึ่งทางพรรคภูมิใจไทยก็ต้องมีต้นทุนที่จะต้องแบกรับในการตระบัดสัตย์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนหากเกิดสถานการณ์แบบนี้ครับ ก็เดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่แล้วก็พรรคประชาชนมีความพร้อมเช่นเดียวกัน ครับงั้นหมดคำถามนะครับเดี๋ยว อะไรนะ เออ ไม่เสียใจแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาห้าวันที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ทางผู้บริหารของพรรคได้ใช้เวลาไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบมากที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดรับฟังเสียงจากทุกองคาพยพของพรรคอย่างรอบด้านนะครับแล้วเราก็ใช้กระบวนการในการทำความเข้าใจภายในพรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสมาชิกพรรคนะครับผู้เป็นเจ้าของพรรคตัวจริงนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสมาชิกพรรคฝั่งของสสฝั่งของเครือข่ายทั่วทั้งประเทศรวมถึงในส่วนของพนักงานพรรคเนี่ยทุกๆส่วนความเห็นโดยส่วนใหญ่เนี่ยสอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกันตามที่ผมได้แถลงไปเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวผมลงนามหลังจากแถลงตอนนี้นะครับแต่ว่าจะมีผลก็ต่อเมื่อทางคุณอนุทินได้ลงนามและแถลงต่อสาธารณะเช่นเดียวกันครับ
คุณเท้งครับพูดได้ไหมครับว่าวันนี้พรรคประชาชนเลือกที่จะไว้ใจภูมิใจไทยมากกว่าพรรคเพื่อไทย
อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าเราไม่ได้กำลังจะไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนใดเข้าไปบริหารประเทศ นะครับเราเพียงแต่จำเป็น ที่จะต้องเลือกนายกรัฐมนตรี เดินหน้าเข้าไปทำหน้าที่เดินหน้าสู่การยุบสภาและจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่คือการตัดสินใจของพรรคประชาชนในวันนี้ที่คำนึงถึงทางออกประเทศเป็นหลักมากกว่าในเรื่องของคะแนนความนิยมและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับพรรคประชาชนครับ ครับงั้นผมขออนุญาตจบการตอบคำถามแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลงนามต่อเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจกระบวนการทางพรรคเขาเหมือนกันครับ
ลงนาม ลงนามลงนาม ไม่ว่า ผมภูมิใจไทยภูมิใจไทยยังไม่ได้ส่ง ลงลงนามจะร่วมพรรควันนี้ มาแต่ยังไม่นัดเวลา จะเป็นจะได้ส่ง